เยี่ยมมากครับมอเตอร์เวย์ตัดใหม่บางใหญ่กาญจนบุรีนะครับทริปนี้ครับแน่นอนมาจังหวัดกาญก็ คิงครับครับคึกคักมากนะครับวันนี้เราจะไปสัมผัสบรรยากาศนั้นนะฮะแล้วก็ไปพูดคุยกับคนสำคัญของจังหวัดเป็นหน้าเป็นตาเป็นสีแก่จังหวัดนะ จะเป็นใครต้องติดตามกันนะครับ
ทำไรพี่ รอรถไฟอะ
รอรถไฟครับรอเธอที่ชานชาลา ก็วันนี้นะฮะจะแข่งที่สนามกีบบัวนะครับซึ่งอยู่ไม่ห่างจาก สะพานข้ามแม่น้ำแควเท่าไหร่นะครับถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะครับ เดินทางไปหา เขาเรียกอะไรบ้านใหญ่นะ
มันใหญ่
<laughs> กบบ้านใหญ่นะ <laughs> ไปหาพี่กบสุชาวนะครับนี่ครับเขาก็บอกว่าให้เรามาที่อบจ.นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัด นี่นัดกันไว้ที่นี่นะครับ นี่พี่ดำรงตำแหน่ง อะไรอยู่ครับณปัจจุบันนี้ พี่กบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่สวัสดีครับพี่
นี่เราเอาแบบเรียวๆเลยใช่ไหมเรียวๆเลยใช่ไหมเอาแบบตามเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเชิญพี่ด้านใน ได้พี่ บ้านใหญ่มาฝากบ้านใหญ่บ้านใหญ่
ใหญ่ ตอนนี้ยังทำอยู่อาลีอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาหาพี่กบที่อบจ.
อบจ.การครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีครับเราก็เลยรับราชการอยู่ตอนนี้ครับเป็นข้าราชการอบจ.ครับหลังเลิกงานหลังสแกนแล้วก็ไปซ้อมบอลครับก็ไปเล่นบอลก็ปกติครับชาวจังหวัดกาญเนี่ยเขาค่อนข้างบ้าบอลอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่แค่เขา ขาดทีมที่เชียร์นะครับแล้วล่าสุดก็คือมันก็มีทีม อย่างเช่นทีมพลังการเนี่ย FC ที่เล่นอยู่นะครับก็ได้ขึ้นมาไทยลีกแล้วเนี่ยมันก็เหมือนมันปลุกกระแส ต่อเนื่องพอมาทีมชาติมาอีกเงี้ยคนเมืองกาญก็ค่อนข้างตื่นตัวเยอะอย่างที่เห็นนะครับว่าเปิดจำหน่ายตั๋วเนี่ย2 วันเนี่ยหน้าอบจ.นะครับ27 28นี่ก็คือ เกลี้ยงหมดแล้ว <laughs> พี่กบมีบัตรไหมแบบ พี่กบยังต้องหาเหมือนกัน <laughs> ต้องซื้อเหมือนกันนะครับแฟนบอลชาวจังหวัดกาญเนี่ยไม่ได้แพ้ที่อื่นนะครับไม่เรื่องความเคซี่เรื่องความบ้าของเรื่องของฟุตบอลเนี่ยไม่แพ้ที่อื่นแน่นอนครับ เดี๋ยวนี่เป็นหัวหน้าฝ่าย
อ่า
ประชาสัมพันธ์แม่งานของ งานเนี้ย
การจัดงานแค่นี้เลย
อันนี้เป็นหัวหน้าฝ่ายของพี่
อ๋อสวัสดีครับ
เมื่อกี้ที่เราขึ้นไปสัมภาษณ์
อ๋อครับดูรอบๆใช่ไหมพี่
ตามสบายเลยครับ
ครับผม ฮะ
ใช่
โอ้ยพี่กบ ถ่ายรูปพี่กบถ่ายรูปให้หน่อยครับ
มาดิเอากล้องมา
ขอกับพี่กบบ้างดิ
เขาแบบก็คือไม่ได้ทำอะไรเลย
พยายามถ่ายไปเยอะ
ครับหนึ่งสองสาม เริ่มหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
ถ้วยพระราชทานคิงส์คัพเนี่ยมันก็เป็นถ้วยที่ ยิ่งใหญ่สำหรับ ทีมชาติไทย พอรู้ว่าจังหวัดกาญเนี่ยได้รับเกียรติจัดการแข่งขันถ้วยพระราชทานคิงส์คัพเนี่ยเราก็รู้สึกภูมิใจแทนชาวจังหวัดกาญนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณตั้งแต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านอธิสันนะครับนายกอบจ.นะครับรวมไปถึงหลายๆหน่วยงานที่ช่วยกันผลักดันจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วรู้สึกภูมิใจด้วยแล้วซึ่งเราเองเราก็เคยเล่นในถ้วยคิงส์คัพเนี่ย4 ครั้งก็ได้แชมป์มา2 ครั้ง
โอ้โห นี่
เราคงดูได้แค่ตรงป้ายครับเพราะ
ครับผม
ว่าคง เขาคงไม่ให้เข้านะ เข้าไหม เพราะว่า สนามอ่ะ กีบบัวตอนนี้คือเปลี่ยนพื้นใหม่หมดเปลี่ยนหญ้าใหม่ ใช้เวลา ประมาณเดือนกับอีก
โอ้โห
12 วัน
ช่วยกันลุมกันเต็มที่เลยพี่
15 วันคือแบบ ครับสุดๆแล้วครับเพราะว่ามันด้วยพอรู้ว่าเป็นเจ้าภาพปุ๊บก็จัดการเลย
เออ
มีเสริมอัฒจันทร์เหล็ก
เออ
เพราะว่า
รองรับ
แต่ว่า รองรับแฟนบอล
ครับ
ที่เข้ามานะครับแล้วแต่ว่าคืออัฒจันทร์ทุกนี้คือออกแบบโดยสถาปนิกนะครับไม่คือ
อืม อืม
ต้องมีใบรับรองแล้วก็เรื่องความปลอดภัยต้องมาก่อนครับแล้วก็คือมีประกันอุบัติเหตุให้ด้วย
ครับ อืม มาก่อนนะ ครับ
ครับเพราะว่าถ้าเกิด มันเป็นอัฒจันทร์เสริมนะมันแต่ว่าคือมันไม่มีแน่นอนแหละแต่ว่าเราก็ต้องกันไว้เพื่อความปลอดภัยของแฟนบอล
อืม ครับ ครับ ปกตินี่ความจุเท่าไหร่พี่
ปกติเดี๋ยวเราประมาณอยู่ที่ประมาณ 7,000 ถึง 10,000
7,000
7,000 ถึง
อืม
10,000 แต่เอาจริงๆคือ
ใช่
10,000 นั่นแหละ
อืมคิดเผื่อไปก่อนเผื่อเยอะไปก่อนนะพี่
ครับ
แต่ถ้าตอนนี้มันเสริมแล้วได้ก็ได้ประมาณ12,000
12,000
อืม
เสริมแล้วนะ
ใช่ครับ
โอ้แต่วันนั้นผมโม้ไป
ซึ่ง
20,000 แสดงว่าผมข้อมูลผิดเลย
ซึ่งตั๋วก็หมดไปแล้วเรียบร้อยแล้วด้วย
ตั๋วหมดไปแล้วอย่างที่เห็นนะครับที่สนามเขาน้อยเนี่ยมีร้านค้าเต็มเลย คนก็เยอะ สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านอีกครับประชาชนอีกอย่างเงี้ยครับมันก็ปลุกกระแสให้กับฟุตบอลไทยด้วยในจังหวัดกาญจนบุรีให้เขารู้สึกว่า เขามีส่วนร่วมกับทีมชาติไทยก็เห็นอย่างที่เห็นนะครับสนุกอ่ะมันเป็นอะไรที่สนุกแน่นอน
โหก็เป็นสนาม ที่วิวสวยอีกแล้ว
ขออีกรอบได้ไหมครับพี่แล้ว
นะครับ
เอาเสียงดนตรีขึ้น
ด้านหลังเป็นภูเขา
สักนิดหนึ่ง
เหนื่อยไหมเป็นนักบอล
เป็นนักบอลที่คุยได้นิดหน่อยเป็นพิธีกรได้นิดเดียว เตะบอลได้นิดหน่อย
เป็นทุกอย่าง
เป็นพิธีกรได้นิดนึง ประสานงานพอได้ ประสานงานนะไม่ใช่ประสานงาน
จะไปตรวจห้องไหนต่อครับ
ก็เดี๋ยวไปตรวจห้องนักกีฬาครับแล้วก็ห้องผู้ตัดสินก็ทีมเหย้าทีมชาติไทย
อ๋อ
อิรักฮ่องกงแล้วก็ฟิจิ แล้วก็รวมไปถึงห้องผู้ตัดสิน1ผู้ตัดสิน2
ครับ
เพราะว่า มันต้องตรวจก่อนที่นักกีฬาแล้วก็ผู้ตัดสินจะเข้า ตามขนาดนี้เลยนะ
<laughs> เดี๋ยว
เอางี้เลยอันนี้ได้เยอะเลยนะเนี่ยเป็นถ้วยที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับนักฟุตบอลทีมชาติไทยซึ่งครั้งหนึ่งก็อยากเล่นในรายการนี้นะครับซึ่งมันเป็นเกียรติมันเป็นศักดิ์ศรีของนักเตะนะครับซึ่งแน่นอนนะ ธงที่มันอยู่ข้างซ้ายอกข้างซ้ายเราเนี่ยมัน มาเล่นในถ้วยเนี้ยมันภูมิใจมันเขาเรียกว่ามัน เป็นเกียรตินะครับสำหรับนักฟุตบอลทีมชาติไทยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นยิ่งใหญ่ใหญ่ในสายตาผมมันยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว
ครั้งหนึ่งในอาชีพนักฟุตบอล
ในอาชีพนักฟุตบอลครับ
เอาละครับเสร็จจากพี่กบเขากำลังตรวจสนามอยู่เนาะเราก็เข้าไม่ได้แล้วเพราะเป็นส่วนที่ private แล้วฮะตอนนี้โหเป็นไงจากทีมชาติ มาเป็น คนจัดการทัวร์นาเมนต์นี้นะครับวันนี้อากาศดีมากเมืองกาญ นึกถึงเครื่องดื่มเย็นๆ ถ้าดูบียูต้องเจอคนนี้
อ่าครับ
วันนี้ในกลุ่มแฟนบอลนี้มากันเยอะไหม นัดหมายกัน
ส่วนมากผมว่าเจ้าถิ่นน่าจะเยอะวันนี้
หนักพอกันไปตอนนี้เกมก็เริ่มแล้วนะครับเป็นคู่ระหว่างอิรักครับกับทีมชาติฮ่องกงนะครับ เตะในเวลา 4 โมงนะฮะส่วนคู่ของเรานะครับจะเตะในเวลา 2 ทุ่มนะครับตอนนี้แฟนบอลทั้งนอกและในสนามก็เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับคึกคักมากครับบรรยากาศเดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในกันนะฮะว่าบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ตอนนี้คนเริ่มเยอะมากแล้วนะฮะ ก็เหลือเวลาอีก2 ชั่วโมงนะครับ เกมจะเริ่ม นี่พี่เขาเชียร์อยู่ข้างหลังผมนะเมื่อกี้ <laughs> พี่นี่คนเมืองกาญเลยใช่ไหมครับ
คนเมืองกาญเลยครับ
ครับ เป็นไงครับคิงครับ ปีนี้มาจัดที่เมืองกาญพี่
ดีใจมากฮะ ก็ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้จัด แสดงว่ามีบุญบารมี <laughs> พอสมควร
<laughs> ปกติก็ตามนี้ไทยอยู่แล้ว
ครับ
การมาจัดที่เมืองกาญเนี่ยมีข้อดียังไงบ้าง
ก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวได้มาพักผ่อนหย่อนใจด้วยแล้วก็ ทำให้เงินไหลมาจังหวัดกาญ
กระตุ้นเศรษฐกิจอะไรเงี้ย
กระตุ้นเศรษฐกิจ
เมื่อกี้เราเห็นฟอร์มสองทีมเนี่ยเชื่อ
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
<laughs> คุยตั้งแต่เริ่มเกม
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยนะพี่
ไม่ต้องกลัว
คิดว่ารูปเกมวันนี้เป็นไงบ้าง ที่เราเจอฟิจิ
ก็น่าจะเราน่าจะทำเกมบุกตลอด
ครับ
ไม่น่าเป็นรองหรอก
เฮ้ พร้อมนะครับ อันนี้เดินทางมาจากไหนครับพี่
จากบ้านโป่งครับใกล้ๆนี่เอง
อ๋อราชบุรี
ใช่ครับ
อ๋อเป็นไงบ้างครับคิงครับมาจัดที่เมืองกาญ
ก็
ครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
เราก็ต้องมา
เราต้องมา
ตื่นเต้นมากปกติเคยดูแต่ในทีวีพอมาสัมผัสบรรยากาศเองก็ น่าขนลุกครับ
คิดว่าวันนี้เกมจะเป็นยังไง
ต้องสนุกเข้มข้นแน่นอนยังไงเราเก็บชัยชนะได้แน่นอนครับ
พี่เป็นไงบ้างครับ นี่บรรยากาศวันนี้มาจัดที่เมืองกาญเป็นไงบ้างพี่
อ๋อโอเคครับ สวัสดีครับ โอ้ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับเนี่ยมาตอนนี้ขนลุกอยู่
และการเดินทางนี่สะดวกสบายไหมหรือว่า
<laughs> ลมมันเย็น อ๋อสะดวกสบายมากเลยครับเพราะผมนั่งรถไฟมาจากรังสิตนะ รถไฟสายสีแดงนะ 20 บาท
ครับ
แล้วมาลงตลิ่งชันแล้วขึ้นทางไกลมาสถานีกาญจนบุรีอะครับ
ครับ ครับ
ฮะ24 บาท ตกลง44 บาท
อ่า
แล้วรอบ่าย 2รอรถฟรีไม่ไหว ก็เลยนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาอีก40
อ่า
บาท เท่าไหร่ 84 บาท
80
ถูกว่าสะดวกสบายบรรยากาศโดยรวมสุดยอด
เป็นไงบ้างพี่คิงครับมาจัดที่เมืองกาญ
เอาจริงเลยผมว่ามัน เหมือนประมาณผมไม่เชื่อว่ามันจะมาที่นี่ด้วยนะมันถือว่ามันโอเคเลยอะสำหรับนายกคนนี้เขาสามารถดึงเข้ามาต่างจังหวัดตรงนี้ได้ผมว่าสร้างสีสันเหมือนในจังหวัดเนี่ยเขาตื่นเต้นกันมากมันไม่เคยมีรายการใหญ่ๆขนาดนี้มาตามที่เนี่ย
ฟุตบอลก็เป็นกีฬาที่คนเมืองกาญ
ใช่
คลั่งไคล้
คลั่งเลยถือว่าบ้าคลั่งเลยดีกว่าคนเมืองกาญชอบฟุตบอล
วันนี้ก็มี ลูกหลานของเมืองกาญด้วยอย่างเท่เจริญศักดิ์
ใช่ใช่เท่แล้วก็ส่งใกล้เปลือก ใกล้เปลือกแล้วก็
รุ่นเก่าอย่างสุชาวด้วย
ใช่
วางไว้ไงถ้วยใบนี้
ก็ต้องอยู่แล้ว ก็ต้องอยู่แล้วอ่ะ
ออกตัวไปเยอะ ไม่ได้แชมป์ไม่ได้นะมาจากไหนครับเนี่ย
ผมสอนครับ เมืองกาญครับ
เหรอครับอยู่อำเภออะไรกันครับเนี่ย
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองอ๋อก็ไม่ไกลเท่าไหร่เป็นไงดีใจไหมคิงครับมาจัดที่เมืองกาญ
ดีใจครับ
ดีใจก็มีหน้าที่ให้ทำเลยทีนี้ รับยืนไปเยอะยืนมาไม่ต้องลง อย่างมันนะมีกองส่วนตัวผม กาชัวร์นะแม่นเลย เริ่มครึ่งหลังแล้วนะฮะตอนนี้ โอ้ย
รู้สึกดีใจครับ ดีใจที่กลับมามีชื่ออีกครั้ง ที่ผ่านมาก็พยายามรักษา ฟอร์มการเล่นรักษาระดับการเล่นของตัวเองออกมาให้ดี เพื่อที่จะ กลับเข้าสู่ในสารระบบทีมชาติอีกครั้งครับ โหก็ผมก็หายไป 2 ปีก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นเด็กใหม่ในแคมป์นี้เหมือนกัน <laughs> ก็เหมือนได้ ไปเจอ น้องๆใหม่ๆ เพื่อนร่วมทีมใหม่ๆในทีมชาติอะไรเงี้ย
ผิวเข้มขึ้นเลยนะฮะ
ใช่ร้อน เป็นเกียรติและดีใจครับที่ได้ติดมาในครั้งนี้แล้วก็ได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลบ้านเกิดตัวเองด้วยครับมันเป็นเรื่องปกติของความกดดันอยู่แล้วเพราะว่าการคาดหวังในตัวผมเองด้วยแล้วก็ตัวทีมชาติไทยด้วยมันก็ค่อนข้างที่จะสูงทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราพวกเราก็จะทำผลงานหน้าที่ในสนามให้ดีที่สุดผมว่าแฟนบอลชาวกาญก็ไม่น่าจะแพ้จังหวัดไหนนะครับเชียร์สนุกแล้วก็มีความดุดันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดกาญอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เชื่อว่าจะเป็นแรงเชียร์ให้กับทัพนักเตะทีมชาติไทยของเราได้เป็นอย่างดีครับผม
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ครับผมก็จะทำหน้าที่ ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็จะช่วยทีมชาติไทยให้คว้าแชมป์คิงส์คัพให้ได้ครับในครั้งนี้ครับ
พี่สวัสดีครับพี่คิงมาเดินทางมาวันไหนครับเนี่ย
มาตั้งแต่เมื่อวานครับปั่นจักรยานสีแดงมา
ไปพิเศษเหรอ
บ้านแม่ยายอยู่นี่
เป็นไงพี่คิดว่าทีมชาติไทยวันนี้
ต้องสู้ได้อะวันนี้ขอให้ไทยยิงก่อนแล้วกันผมสั่งการเองเลยแล้วเป็นยังไงทุกคนยิงก่อนเลยนะจ๊ะ
ครับมาถึงวันชิงแล้วฮะ วันนี้ เอาสูตรมาเนี่ยต้า
เอามาครับแต่ว่าพอดีเขาเปลี่ยนให้เป็นใส่เสื้อเชิ้ตแทน
ถ้วยพระราชทานแต่งกายให้
มีผู้แทนพระองค์มาก็เลยต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย
อ๋อแต่งกายให้เรียบร้อยหน่อย
วันนี้ฝนโปรยปลายแต่ผมเชื่อว่าบรรยากาศในความจุสนามแน่นอนครับ2 ทุ่มติดตามชมได้เลย
ตอนนี้นะฮะฝนตกหนักมากเลยนะครับ ถ่ายรายการ เละครับเดี๋ยวใส่เสื้อกันฝนก่อน โอ้โห
อับดุลฮันนานจากสิงคโปร์
มือกองรออยู่ บางคนก็ลุยเลยฮะ
จัดการพักให้เรียบร้อย
คนเมืองกาญเลยปะ
ครับผมคนเมืองกาญเลยครับ
เป็นไงพี่รู้สึกมาจัดที่นี่เมืองกาญ
ผมรู้สึกดีใจนะดีใจแล้วก็รู้สึกแบบ ไม่น่าเชื่อว่ากีบบัวแบบจะได้จัดทีมชาติสักครั้ง
เขาบอกเมื่อก่อนนี่กีบบัวนี่ล้างเลยฮะ
ตั้งแต่ไม่มีนี่เลย
เก้าอี้อะไรพวกนี้
ไม่มีเลยนั่งดู10 50 60 คน นั่งร้อนก็ร้อนก่อนแล้ว
โอ้โหตอนนี้ถือว่า ทำดีนะ
ไปไทยลีกก็รู้สึกดีใจดีใจ
เกมจะเริ่มแล้วนะฮะตอนนี้ ทุกคนพร้อมหมดแล้วนัดชิง คิงครับนะครับครั้งที่51โอ้โหประวัติศาสตร์นะฮะ โอ้ย อายา โล รอบอล โอ้โห จบครึ่งแรกนะครับสกอร์ 0-0 นะครับ ครึ่งหลังกำลังจะเริ่มนะครับ มาแล้ว โอ้โหไม่ไหวเลย เตะอย่างนี้ มาตอนนี้ อธิบายอารมณ์ไม่ถูกครับตอนนี้ให้ภาพมันเล่าเรื่องมาแล้วนะครับ